สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านและที่ดินทำเลดีนะครับ ที่ตำบลช้างข้ามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะ อยู่ติดกับถนน บูรพาชลทิตนะครับ เป็นถนนสายท่องเที่ยวของจังหวัดระยองกับจังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นถนนสายท่องเที่ยวทางทะเล ที่ไปเที่ยวสถานที่ ที่ อยู่ ในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีนะครับ เส้นทางท่องเที่ยวทางทะเลของ จังหวัดสองจังหวัดเชื่อมกันนะครับ ที่ดินก็จะติดถนนสองด้านนะครับ ในโฉนด ด้านหน้าติดกับถนนบูรพาชลทิต ด้านข้างติดถนนสายซอยนะครับ ก็เหมาะนะครับที่จะเอาไว้ทำเป็นมินิมาร์ทร้านขายส่งสินค้า หรือว่าร้านอาหารได้หมดเลยนะครับ ตัวบ้านก็เพิ่งสร้างไม่นานนะครับ พร้อมอยู่นะครับ อยู่ในสภาพ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมแซมใดๆเลยนะครับ สามารถมาเปิดกิจการร้านค้า ร้านเคมีเกษตร ร้านขายส่งสินค้า อุปโภคบริโภคนะครับ หรือเป็นมินิมาร์ทก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวบ้านพร้อมอยู่ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ตัวบ้านก็ พร้อมอยู่เลย ไม่ต้องซ่อมแซมหรือว่าเก็บงานใดๆ ทำเลดีนะครับ มีรถวิ่งผ่านตลอดวันเลย เพราะว่าเป็นถนนสาย ท่องเที่ยวและเป็นถนนสายทางลัดด้วยนะครับ ที่ มุ่งหน้าจากจังหวัดระยองนะครับ ลัดเข้าสู่เส้นทางสายท่องเที่ยว สายบูรพาชลทิตนะครับ รถใช้เส้นทางนี้กันเยอะมากเลยครับ ต่อวัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการนี่รถติดยาวเลยนะครับ เพราะว่ามีรถ ใช้เส้นทางนี้กันเยอะเลย เป็นทำเลที่เหมาะที่จะเอาไว้เปิดเป็นร้านค้า ร้านถูกดี หรือว่าเป็นมินิมาร์ท ร้านขายส่งสินค้าก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าในตำบลนี้ยังไม่มีนะครับ ร้านค้าขายส่งเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ด้านหน้าก็หันลงทะเลเลยนะครับ รับลมทะเลตลอดวัน ห่างทะเลแหลมแม่นกแก้วนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น เดินทางไปพักผ่อนหน้าทะเลก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตัวบ้านก็ยังเหลือเนื้อที่อีกเยอะเลยนะครับ สามารถที่จะมาต่อเติม ได้ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ จอดรถได้สองคัน ยังมีพื้นที่ว่างอีกเยอะเลยนะครับ สามารถที่จะมา ซื้อแล้วก็ต่อเติมด้านหลังก็สร้างบ้านได้อีกหลังสบายๆเลยนะครับ ผมเดินพาเดินไปชมด้านหลังที่หลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ถ้าเกิดเปิดร้านอาหารหรือว่าร้าน ค้าก็สามารถเอาไว้ให้ลูกค้าเข้าได้เลยนะครับ ห้องน้ำ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมสวนหลังบ้านนะครับ เจ้าของเดิมก็ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวไว้นะครับ ยังมีเนื้อที่เหลืออีกค่อนข้างเยอะเลย ปลูกเป็นคลังเก็บสินค้า หรือว่าบ้าน พักหลังเล็กๆได้อีกหลังหนึ่งสบายเลย หรือจะปลูกทุเรียนก็ได้นะครับ ปลูกผลไม้ก็ได้ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ รูปแปลงในโฉนดก็จะเป็นดังรูปนะครับ ติดถนนสองด้าน หน้าที่ดินกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ที่ติดกับถนนลาดยางสายบุรพาชลทิต ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านและที่ดินทำเลดี ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณนะครับ